คนยางค่ะมาโกโก้ น้ำแข็งเลี้ยงลูกเอ้ยลูกสาว เจ็บป่ามาโยโกโก ปิกามาใจ
สวัสดีครับ
ตาทุกมีความสุขความเจริญเด้ออันนี้อายุวัตโกตินวัตโกยะถาวัตโก
ครับ อายุจักปีแล้ว
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบ
จ้า
เบิ้งเบิ่งแนมเห็นปะครับ
พอจ้า
โอ้บ่เห็นแล้ว
จ้า
โอ้ บ่เห็นมาแต่ว่าหูได้ยินยุ่นปะครับ
แม่จัง แม่อันจ้าได้ยินหูได้ยินค่ะแต่ว่าตาบ่เห็น
โอ้
หูนี่ดี
เดี๋ยวกินไปนะกินแล้งได้ไปมื้อนี้
บ่จะบ่ค่ะ
ไอ้ย้ายยักถุงเนี่ย ไม่ได้ขาย นี่ มีอันแกงจืดย้ายมีแกงจืดย้ำแล้วก็ข้าวสวยแล้วก็ผลไม้เอาบักเงาะก็ได้ เอาเงาะเอาเงาะให้ยาย
เด้อให้อยู่ดี
นี่
ไปทางใดให้ตลอดปลอดภัยเด้อบาดไปโรงเรียนขอให้ทำสร้างงานดีเด้อ
ถุงนี่ ถุง
ให้บ่ให้ผิดหวังสมดังมโนหมายเด้อจะทำงานแนวใดบุญญา
ใหญ่
มันกะคือว่าละกูให้กูบ่เนาะ
สิบบาท อืม
แม่ก็ว่าจะไปประชุมแม่อยู่
ค่าตัง
ความสุขความเจริญเด้อลูกเต่าเอ้ยมีอายุมันจะยืนเถอะ ไอ้อยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าไปเอาความเจริญไป
จับเบิ้งจักใบครับเนี่ย
จ้า
ใบเท้าเดี๋ยย้าย ใบเทานะ
ครับ
ใบเท้าสามใบ ซื้อเขาซื้อน้ำเดี๋ยวย้าย
เขากินเหล้า
แมนซื้อเขากิน
เป็นยังไงก็ซื้อเขากินแม่บ่มีอันกินเหล้าเมาเมาเตมาบ่เห็นสักที
เสียงพอนะ
เป็นพ่อกรรมอีเสสร้างคอยจังได้ว่า เจ้าจมให้คอยแต่พระองค์กาเสียจังเป็นคนบ่ถือโต
<laughs>
ผู้จังหนึ่งมันสิถือโตเด้
ครับไอ้นี่แหละกำลังใจ
นั่นล่ะก็เบื้องคน
แล้วนี่ถุงปุ๋ยนี่
ครับ
แล้วกินเนี่ย เจ้าสิได้ง่ายๆนี่เด้ออยู่ในถุงนี้แล้วนะยาย ครับ
โอ้ย ไปใส่กัน
ยายน่ารักอ่ะ